แบบและที่สำคัญนะคะมะปรางอ่ะใช้เองด้วยแบบมันนุ่มมากอ่ะ ค่ะก็จะมาเริ่มตัวแรกนะคะ ฮาดะลาโบค่ะสำหรับแบบให้หน้านุ่มชุ่มชื่นค่ะ ใช้สำหรับหลังอาบน้ำนะคะมันก็ รู้สึกว่านี้ก็จะใช้ 2-3 ครั้งค่ะก็มันก็โอเคนะคะราคาก็โอเคด้วยค่ะสำหรับ ทั่วไปเลยค่ะ แล้วก็ ตัวที่2ค่ะ Baby My ค่ะ Baby My Double Milk ค่ะ เป็นครีมบำรุงหน้าและบำรุงผิวนะคะ แล้วก็ ครีมอันนี้เพื่อนแนะนำมาค่ะก็ใช้ 2-3 รอบเหมือนกันก็โอเคนะคะมันหอมมากด้วยและที่สำคัญหอมค่ะ เป็นครีมบำรุง ผิวผสม mixed berry ด้วยแล้วก็ double moisturizer จากน้ำนมและนมถั่วเหลืองค่ะ มันซึมซาบเร็วค่ะแล้วก็ไม่เหนียวเหนอะหนะด้วยสำหรับ หน้าหนาวโดยเฉพาะเลยค่ะการหน้าแตกหน้าแบบเป็นแผ่นออกมาอย่างนี้ก็ช่วยได้นะคะ แล้วก็ทำให้ดูผิวนุ่มดูอ่อนเยาว์ลงเลยค่ะ ตัวนี้ไม่มีครีมกันแดดนะคะก็สามารถใช้แบบเด็กเนาะเขาก็ไม่อยากให้ใช้ครีมกันแดดกันแดดเยอะมากไปค่ะบีบีอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ค่อยอยากให้ใช้ค่ะ มันทำให้เนียนนุ่มด้วยนะคะครีม Baby My ตัวนี้ค่ะราคา ถ้าจำไม่ผิดน่าจะ40 บาท50 บาทเนี่ยแหละค่ะ ประมาณ50 กรัมนะคะใช้ได้เกือบเดือนเลยค่ะเพราะว่าแค่ใช้แค่หน้าแล้วก็ผิวกายนี่แล้วก็ใช้ครีมทั่วได้ทั่วไปเลยค่ะ เอาตัวไหนดี ตัวนี้ค่ะครีมกานิเย่ค่ะ เป็นครีมกันแดดนะคะใช้ได้ทั้งเช้าและเย็นค่ะ เป็นแบบเหมือนถ้าตอนเย็นนี้ก็จะ บำรุงหน้าให้แบบหน้านุ่มแล้วก็ทำให้ขาวด้วยนะคะบำรุงไปในตัวเลยค่ะถึงจะมีเป็นกันแดดนะคะแต่ว่ามันก็ใช้กลางคืนได้ค่ะตอนกลางวันก็น่าจะไม่วอกไม่เทาไม่อะไรเลยนะคะ แบบหน้าเนียนธรรมชาติเลยค่ะ นี่นะคะกานิเย่ก็ราคาก็อยู่ประมาณ150ราคาโอเคค่ะไม่แพงมากอุ้ย เนื้อครีมก็จะหอมมากเลยนะคะ เนี่ยเป็นครีมสีแบบอ่อนเลมอนนิดหน่อยนะคะอันนี้ใช้ได้ประมาณครึ่งเดือนแล้วก็เลยเหลือประมาณเท่านี้นะคะ แล้วก็ ครีมพวกนี้ค่ะ หาได้ซื้อได้ตามร้านค้าชั้นนำทั่วไปเลยนะคะห้างสรรพสินค้าก็ได้วัตสันบูธ ทั่วไปเลยค่ะเซเว่นมีค่ะแล้วก็ราคาจะ ย่อมเยาเน้นด้วยนะคะราคาย่อมเยามากค่ะ ตัวนี้นี่ใช้หลังอาบน้ำนะคะ แล้วก็ทาตัวนี้ทับไปค่ะ Baby My แล้วก็ตัวนี้นะคะใช้แบบทาตามผิวตัวก็ได้นะคะทำให้นุ่มได้เหมือนกันค่ะ ตัวนี้ใช้แค่เฉพาะหน้าค่ะการนิเย่ตัวนี้นะคะ ไม่วอกค่ะ ตัวนี้จะเป็นแบบเหมือนครีมเด็กบำรุงทั่วไปค่ะ ตัวนี้กันแดด ตัวนี้ไม่มีกันแดดนะคะ อันนี้ทำให้หน้านุ่มชุ่มชื่นเฉยๆค่ะ วันนี้ก็จะลาไปก่อนนะคะ เพราะว่ามาแนะนำแค่3ตัวนี้ เพราะว่ามีแต่อันแบบเด็ดๆที่เพื่อนแนะนำมาปางก็มาแนะนำต่อเนาะ วันนี้ก็ขอบคุณมากเลยนะคะ สวัสดีค่ะ